วิทยาศาสตร์เนี่ยมันเริ่มต้นด้วยคำถาม แล้วเวลาหาคำตอบได้ปุ๊บเนี่ย มันคือต้นกำเนิดของคำถามใหม่ มีแรงบันดาลใจเหมือนเราถูกหวยอะ favor ในการที่จะคาดเดา มากกว่าจะยอมบอกว่าไม่รู้ มนุษย์ไม่ได้เพิ่งจะเริ่มเกิดมา เราอยู่กันมาเป็นแสนปี สวัสดีครับป๋วยอุ่นใจนะครับ จากภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลครับ ปัจจุบันนะครับผมเป็นอาจารย์ นะครับ แล้วก็ยังเป็นนักวิจัยด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็น หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศด้านพาหะและโรคติดเชื้อด้วยพาหะนะครับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลด้วย แล้วก็เป็นบรรณาธิการของวารสารวิทยาศาสตร์นะครับของสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ จริงๆแล้วหนังสือ Timeline of Science แอบขอยกขึ้นมาเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเราชอบมากเล่มนี้ ผมว่ามันเป็นหนังสือที่สวยมาก และตอนนั้นคือมันมีหนังสือเพิ่งออกใหม่ชื่อว่า Timeline of the History นะครับหนังสือเล่มนั้นพอแปลปุ๊บผมตื่นเต้นมากเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็น เรื่องราวที่ร้อยเรียงกันมาได้สวยงามมากที่บอกว่าประวัติศาสตร์เกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้ว Timeline of Science เนี่ยเป็นการร้อยเรียงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของวิทยาศาสตร์ พอเราได้รับการติดต่อมาปุ๊บว่า อาจารย์ป๋วยสนใจลองแปลเรื่องนี้ไหม ผมก็แบบได้เลยยินดี เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่หนึ่งคือสวยสองคือ มัน informative มันให้ข้อมูลที่น่าสนใจครับ พอเราเห็นความเป็นไปในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยเราเปิดมาแต่ละเรื่องแต่ละหน้า มันมีเรื่องความเป็นไปทางประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์เต็มไปหมดเลย ซึ่งผมมองว่าเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเริ่มต้นด้วยคำถาม แล้วเวลาหาคำตอบได้ปุ๊บเนี่ย มันคือต้นกำเนิดของคำถามใหม่ ที่ จะทำให้วิทยาศาสตร์มันไปต่อฮะแล้วพอวิทยาศาสตร์ไปต่อได้เนี่ยเทคโนโลยีไปได้ นวัตกรรมมันไปได้ แล้วมันสร้างประโยชน์ให้มวลมนุษยชาติผมว่าหนังสือแบบนี้ ประเทศไทยเราต้องมี ผมเป็นคนที่ชอบทำการทดลอง แล้วจริงๆตอนเด็กๆเคยอยากเป็นหมอ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเข็มฉีดยาเท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบเลือดก็เลยเลือกเป็นนักวิทยาศาสตร์แทน ผมรู้สึกว่า มันสนุกทำให้เราได้ทำอะไร ที่ทำให้เกิดการค้นพบอะไรใหม่ๆที่คนยังไม่รู้ พอเราได้ค้นพบอะไรใหม่ๆ มันคือการตอบอะไรใหม่ๆ แล้วมันทำให้เกิดคำถามใหม่ๆ ที่ อาจจะนำไปสู่การค้นพบ หรือการคิดค้นเทคโนโลยีอะไรที่ช่วยแก้ปัญหาให้ มนุษย์ได้ ส่วนใหญ่เป็นความคิดแบบฟุ้งซ่านเยอะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำ ถึงแม้ว่าผมจะจบมาในสายของวิทยาศาสตร์ประยุกต์ แต่ว่างานที่ผมทำแบบ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงานวิจัยที่เป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ศึกษาพันธุกรรมของไวรัส โครงสร้างสามมิติของพวกโปรตีนต่างๆ เราทำขึ้นมาเพื่อให้เป็นสารตั้งต้นที่ทำให้ นักวิจัย คนอื่นๆ เอาไปใช้ต่อได้ในการออกแบบในการวิจัยยาในการศึกษากลไกต่างๆของการเกิดโรค เราทำให้ตรงนั้นมากกว่า ความยากของมันเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของการแปลเนื้อหานะ เนื้อหาจริงสนุกมาก ความยากมันคือการแปลชื่อ เราก็ต้องมาตัดสินใจว่าเราจะไปตามที่ คนทั่วไปอ่าน หรือเราจะไปตามที่ราชบัณฑิตกำหนดศัพท์บัญญัติมาไว้ว่า บางทีชื่อเยอรมันเนี้ยเราจะต้องอ่านเป็นเยอรมันไหมหรือจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษปกติที่คนทั่วไปเข้าใจกันดีอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่ามัน challenge มันทำให้เรารู้สึกว่าต้องตัดสินใจแหละ ถ้าเจอชื่ออาหรับเนี่ยสนุกสนานมากบอกเลย ใครซื้อเล่มนี้ไปลองอ่านชื่ออาหรับครับ แปลยากมากชื่ออาหรับ จริงๆเล่มเนี้ย คือเขาเป็นบท แต่มันเป็นบทในช่วงของไทม์ไลน์ เพราะฉะนั้นการแปลพอไปเรื่องของปรัชญาปุ๊บมันจะมีศัพท์แปลกๆ มันจะมีความแบบ เอ๊ะ เราจะใส่คำว่าอะไรดี เราจะ ต้องใช้คำอะไรแทนคำภาษาอังกฤษคำนี้อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมีความยากหน่อยในช่วงยุคแบบฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมอะไรครับ อันนี้ก็จะมีความสนุกสนานอยู่พอสมควร แต่ว่า เอ่อ ยากสุดคืออาหรับ แต่ว่าประเด็นของเล่มนี้ครับ สิ่งที่เขาเขียนคือเขาเขียนลึกมาก แล้วเขาลงในรายละเอียดค่อนข้างเยอะ แต่เนื่องจากเล่มจัดได้อย่างน่าสนใจ น่าอ่านเงี้ยรูปสวย ก็จะทำให้เราแบบอยากติดตามนะครับ แต่ว่า เนื้อหาหลายๆอย่างเนี้ย พอดีเทลลึกๆบางทีเราก็แบบเราก็ไม่เคยนึกถึง หรืออาจจะไม่ได้เคย ลงไปละเอียดขนาดนั้นมาก่อนอะไรเงี้ย ก็ ก็สนุกครับ ทำให้เราได้เห็นประวัติศาสตร์และการพัฒนาของแต่ละเทคโนโลยีขึ้นมา อย่างที่บอกไปว่าคำตอบของคำถามที่เคยถามมา มันจะเป็นต้นกำเนิดคำถามใหม่ แล้วจะเห็นเลยว่าเนี่ยพอเขาตอบโจทย์ตรงนี้ได้ปุ๊บ อ่ะมันไปไหนต่อ ผมว่า เนื้อหาจริงๆมันน่าตื่นเต้นด้วยตัวมันเอง แล้วก็เห็นการ บิวอัพจากยุคที่มนุษย์ ยังเป็นพรานป่าล่าสัตว์ ยังไม่รู้จักการทำการเกษตรเลยด้วยซ้ำอ่ะ เพิ่งจะเริ่มสร้างพวกเครื่องมือขวานหินโบราณอะไรเงี้ย แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ จากขวานหินเป็น เครื่องจักรเป็นหุ่นยนต์เป็นมันไปเรื่อยๆอะฮะ ผมว่ามันมันกว่า แต่ถามว่านักวิทยาศาสตร์ที่ผมชอบมากที่สุด หรือการค้นพบผมชอบมากที่สุดคืออะไร ผมชอบแนวให้กำลังใจตัวเองนิดนึง คือเจอโดยบังเอิญอะไรอย่างอเล็กซานเดอร์เฟลมมิงอยู่ๆก็เจอแบบเชื้อราที่ฆ่าแบคทีเรียได้อย่างเงี้ยเนี่ยผมชอบ ผมว่าอ่านดูแล้วมีแรงบันดาลใจเหมือนเราถูกหวยอะ เออ พรุ่งนี้ฉันจะเจออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันชุ่มชื่นใจดีเวลาที่เราได้อ่านอะไรในแนวนี้ เรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนโลกเลยเนี่ยนะครับ มันเยอะมาก ถ้าเราบอกว่าเปลี่ยนโลกเนี่ยคือเปลี่ยนความเป็นอยู่ของมนุษย์ ง่ายนิดเดียว คือ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่น การฝึกใช้เครื่องมือ ใช้ไฟก็รอบหนึ่ง ใช้เครื่องมือก็รอบหนึ่ง พอมนุษย์เริ่มใช้เครื่องมือเป็น เริ่มใช้เครื่องทุ่นแรงเป็น เริ่มเพาะปลูกเป็น ทุกอย่างพลิก เดิมเนี่ย ตอนที่เราเป็นพรานป่าล่าสัตว์อาหารแล้วก็มีไม่เยอะ พอเริ่มเพาะปลูกเป็น ถ้าเริ่มทำการเกษตรได้ ก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นได้ แค่นี้ก็ทำให้เปลี่ยนโลกแล้วนะ ในตอนนั้นหน้ามือไปหลังมือเลย เสร็จปุ๊บถัดมาพอมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็กลายเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นมา แค่นี้ก็เปลี่ยนโลกอีกแล้ว มาถึงตอนนี้ก็เริ่มก็เลยจะเปลี่ยนอีกรอบแล้ว อย่าง เอ ไอ มาเงี้ย โอ้โห การทำงานของเราก็เปลี่ยนไปพอสมควร หลายคนจะชอบแบบเชื่อคำโฆษณาของ เอ ไอ เอ ไอ ฉลาดมาก เอ ไอ จะเก่งเท่ากับ โอ้โห ด็อกเตอร์ จบปริญญาเอก คนที่เรียนปริญญาเอกจะรู้ว่าเส้นทางเดินของการที่จะได้รับปริญญาเอกมามันไม่ง่ายเลย มันต้องทำวิจัย มันต้องหาองค์ความรู้ใหม่ ไม่ใช่แค่สรุปองค์ความรู้มา คำถามคือสังเคราะห์มาจริงหรือเปล่า แล้วถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เก่งเท่าปริญญาเอกจริงหรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่าคุณแค่เอาหนังสือมาวาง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 อะไรให้หา Google ก็เหมือนกันเก่งเท่าปริญญาเอกนั่นแหละ เอ ไอ จริงถ้าไปดู แอล แอล เอ็ม ก็คือ Large Language Model ที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ย มันมาจากการเชื่อมโยงข้อมูลที่มีอยู่ในฐานข้อมูล เพราะฉะนั้นปัญหาของการเชื่อมโยงข้อมูลที่มีอยู่ในฐานข้อมูลเนี่ยมันเชื่อมโยงและพยายามหาคำตอบให้เรา นั่นหมายความว่าต่อให้มันตอบไม่ได้ มันก็จะเดา แล้วก็จะตอบให้เรา เพราะว่าเวลาที่ เอ ไอ อัลกอริทึมเขาเลือกมาเนี่ย เขาจะต้องเลือกว่าจะตอบหรือไม่ตอบ ตอบแบบผิดกับกับเดากับไม่ตอบเลย แล้วตัวบอกไม่รู้เนี่ย เขาเลือกว่าจะเดามาก่อน เพราะนั่นหมายความว่าโอกาสที่มันจะมั่วมาให้เรา ก็มีอยู่เยอะพอสมควร และเป็นไปได้ยากมากที่ เอ ไอ จะไม่หลอน เพราะถ้ามันไม่หลอนเนี่ยมันไม่หลอนไม่นานแล้วครับ เรามี จี พี ที ไฟว์ ตัวใหม่เนาะ ซึ่งก็มีทั้งชื่นชมและด่าครับว่าเอ้ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวเก่า อาจจะหาข้อมูลได้ดีขึ้นนิดนึง แต่ถามว่ายังมั่วไหม ยังมั่วอยู่ แต่แบบที่ยังเป็น แอล แอล เอ็ม ยังไงก็คือยัง favor ในการที่จะคาดเดา มากกว่าจะยอมบอกว่าไม่รู้ เมื่อไรก็ตามที่เรายังเป็นแบบนั้นอยู่เนี่ย ไม่มีทางเลยที่ เอ ไอ จะไม่หลอน จะทำไงดีที่จะให้ เอ ไอ มาช่วยเรา วิทยาศาสตร์ช่วยได้ไหม มันคือการช่วยทำ Data Mining ทำเหมืองข้อมูลทำได้ เอ ไอ มีก็ดีเป็นเครื่องทุ่นแรงเป็นหนึ่งในเครื่องมือ แต่เราก็ต้องตระหนักว่ามันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่ด้วยเหมือนกัน นี่คือประเด็นที่เราจะต้องคำนึงถึงเรื่องการใช้ เอ ไอ ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่ว่าจะมาแทนมนุษย์ได้ อันนี้ยังอีกอีกนานเลยแหละ งานง่ายๆจะช่วยทำได้ งานจริงจัง ก็ยังต้องใช้วิจารณญาณของมนุษย์เยอะอยู่พอสมควร ผมว่า อนาคตทุกอย่างเปลี่ยนอยู่แล้ว แล้วปัจจุบันเทคโนโลยีมันเดินเร็วมาก เอ ไอ ปีที่แล้วกับ เอ ไอ ปีนี้ไม่เหมือนกัน เราจะเห็นว่าปัจจุบันมีรูปเหมือนเหมือนกับว่าเราไปเที่ยวที่นั่นที่นี่นู่นมาแต่จริงๆไม่ใช่ไม่เคยไปไหนเลยนะแล้วก็มีรูปแปะอยู่หนึ่งแสงเหมือนเป๊ะ อดีตจะต้องใช้ Photoshop นั่งทำเป็นชั่วโมง ปัจจุบันจิ้มอยู่สองพรอมกดคลิก ได้แล้วงั้นเทคโนโลยีเปลี่ยนตลอดเวลา ถามว่านั่งต้องติดตามไหมควรต้องติดตามครับถามว่าวิกฤต ต่างๆที่เราเจออยู่ปัจจุบันวิกฤตอาหาร โลกร้อนเชื่อมกันไหมเชื่อมวิกฤตมลพิษ ทุกอย่างพอเป็นวิกฤตปุ๊บเนี่ยมนุษย์ต้องหาวิธีแก้ เราจะเห็นการพัฒนาครับ ผมมองว่าจริงๆตรงนี้มันจะทำให้เรา ได้ติดตามความก้าวหน้าวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วตอนนี้อาจจะมีเทรนด์ใหม่ที่หลายคนอาจจะกำลังติดตามอยู่ก็ได้นะ plant based meat อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์จากพืชอาจจะเหมือนมากขึ้นก็ได้อาจจะมี คุณภาพที่ดีขึ้นก็ได้ถัดมามีเนื้อสัตว์จาก เซลล์เพาะเลี้ยงหลายบริษัทก็เริ่มขายมีเนื้อไก่จากเซลล์เพาะเลี้ยงคนที่ไปกินมาก็รีวิวรสชาติเหมือนลูกชิ้นประเด็นคือ มาไหมคำตอบคือเทคโนโลยีมันมาอยู่แล้ว มันก็จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราไปในมุมที่เราไม่คิดมาก่อนด้วยซ้ำ บางเทคโนโลยีมาแบบเงียบๆครับเราอาจจะนึกว่าเฮ้ยไม่น่าจะมาได้เลยในอดีตเนี่ย ตระกูลเครื่องดื่มไม่มีน้ำตาลออกมาเนี่ย คนไม่ชอบกินครับเราไม่คิดว่ามันจะรอด มันมาแล้วมันก็ไปมันมาแล้วมันก็ไปแล้วมันก็ไม่น่าจะรอดอ่ะเพราะว่า มันไม่อร่อย มันมีมันมีรสชาติที่เป็น after taste ตอนหลังใช่ไหมแต่ปรากฏว่า พอเปลี่ยน generation มันรอดปัจจุบันเครื่องดื่มที่เป็นตระกูลไม่มีน้ำตาลเนี่ยอาจจะขายดีกว่าด้วยซ้ำกับเครื่องดื่มที่เป็นแบบมีน้ำตาลเพราะว่าคนเริ่มสนใจในเรื่องของการลดการบริโภคน้ำตาลเรื่องเหตุผลเรื่องสุขภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น มันก็ต้องมองไปในมุมว่ามนุษย์ เมื่อเจอวิกฤตสัตว์และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ยจะต้องหาวิธีที่จะ อยู่รอดวิวัฒนาการเพื่อให้เกิดการอยู่รอด และสืบต่อเผ่าพันธุ์ ประเด็นคือเมื่อมนุษย์เจอ crisis crisis ก็เหมือนกับ แรงกระแทกถ้ามนุษย์อยากจะอยู่รอด เราก็ต้องมานั่งดูกันแล้วว่า มนุษย์จะวิวัฒนาการได้เร็วแค่ไหน แต่มนุษย์วิวัฒน์เทคโนโลยีขึ้นมาได้ เพื่อที่จะมาช่วยทำให้เราและสปีชีส์เราอยู่รอดได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆการติดตามวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันคือตัวที่จะบอกว่าอนาคตจะเจออะไร เอ ไอ คือเรื่องหนึ่ง เรื่องของ อาหารอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมาต่อเนื่องเลยครับ ต่อยอดจากเล่มนี้ไปได้อีกยาวเลยเรื่องของการตัดต่อพันธุกรรมการแก้ไขพันธุกรรม มาแน่นอนแล้วกำลังไปไกลมากโรคอุบัติใหม่โรคอุบัติซ้ำอ่านี่มาแน่นอนซึ่งเราก็ต้องมานั่งคำนึงถึงว่าเอ้ยมันจะ ยังไงต่อไป อันนี้ยากมากเลย เพราะจริงๆวิทยาศาสตร์มันเด่นหลายเรื่องมาก มันมีความก้าวหน้าวิทยาศาสตร์เยอะในหลายสาย มาทั้งฟิสิกส์ ทั้งเคมี ทั้งชีวะ ทั้งคอมพิวเตอร์ หลายๆด้านเกิดขึ้นพร้อมๆกัน เพียงแต่ว่าอันไหนเด่นที่สุด แต่ปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์ทำงานเยอะมาก มันก็จะมีความโดดเด่นในหลายๆด้าน เอ ไอ เนี่ยดูเด่นมาก แล้ว ปัจจุบันมันไม่ใช่ศาสตร์ที่มันแตกแขนงละ มันเริ่มถึงจุดที่เราแตกแขนงไปเนี่ย เพื่อให้เราอธิบาย กระบวนการ ต่างๆที่เกิดขึ้นในธรรมชาติให้มันง่ายขึ้น เราพยายามจะลดความซับซ้อนของมัน ปัจจุบันเทคโนโลยีมันดีขึ้นมาเยอะมาก เราเริ่มรวมทุกอย่างกลับมาใหม่เป็นก้อนเดียว เราเรียกว่า multidisciplinary หรือว่าพหุวิทยาการ ผมว่า CRISPR เทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญและมันจะมาเปลี่ยนโลกครับ CRISPR เนี่ยตอบโจทย์ตรงที่ว่าพอ Jennifer Doudna กับ Emmanuel Charpentier เจอ เอนไซม์ตัวนี้เราเริ่มเข้าใจกลไกมันดีขึ้น เขาก็รู้ว่าเอนไซม์ตัวนี้ที่ชื่อว่า Cas เนี่ยนะครับสามารถที่จะ จดจำ รหัส เอ ที ซี จี นั่นแหละบางอันได้ แล้วถ้าเราใส่เข้าไปในเซลล์พร้อมกับสายพันธุกรรมเนี้ยมันจะเข้าไปช่วยตัดเฉพาะในเซลล์ได้เลย ก็สามารถที่จะใส่ยีนที่เราต้องการแก้ไขได้ แล้วก็สามารถออกแบบได้ว่าจะให้มันตัดตรงไหน แล้วมันก็ไปแก้เฉพาะจุดได้เลย ก็กลายเป็นอะไรที่ทำให้คนรู้สึกแบบเออมันว้าว เราไม่ต้องมานั่งสกัด ดี เอ็น เอ ออกมา มานั่งไล่ตัดต่อตัดแต่งข้างนอกแล้วสับกลับเข้าไปใส่ใหม่ ที่สำคัญคือไม่ได้มียีนพิเศษที่เติมเข้าไป มันเรื่องความเสี่ยงเนี่ยมันลดลง เราสามารถแก้ไขในเซลล์ตัวอ่อนได้นั้นการทำหนูทดลองที่เป็นโรคบางโรค การทำ หมูที่ ไม่มีโปรตีนบางตัวที่ทำให้ร่างกายเราต่อต้านต่อมันเนี้ย มันก็ทำได้ง่ายขึ้น เรื่องของความ ไม่รู้เท่าทันสื่อ เราเห็นแล้วเราแบบตามไม่ทัน แต่เราเห็นเนี่ยในเนี้ยอย่างที่เราคุยกันเนี้ยวิทยาศาสตร์มันคือการต่อยอด วิทยาศาสตร์มันคือ การบอกว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เราสามารถที่จะแบบว่าพัฒนาสิ่งที่จะช่วย ปรับปรุง คุณภาพชีวิตของคนได้ มนุษย์ไม่ได้เพิ่งจะเริ่มเกิดมา เราอยู่กันมาเป็นแสนปี วิทยาศาสตร์เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงสังคมมนุษย์มานานแล้ว งั้นคำถามคือ เราเห็นมากน้อยแค่ไหน เทคโนโลยีมันมีการ ชิฟตลอดเวลา ถามว่าเยาวชนเห็นไหมตรงนี้ ไม่เห็นครับ เราอาจจะต้องมานั่งคิดกันว่าทำให้เด็กเนี่ยเห็นภาพชัดเจน วิทยาศาสตร์ได้มันเกิดวันสองวัน มันบิวกันมาขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วจริงๆผมมองว่าสำคัญเลยครับ ทำให้คนของเรานะเยาวชนของเรา มองเห็นภาพ ถ้าเราเห็นภาพแบบนี้ปุ๊บเนี่ย แนวคิดของนักวิทยาศาสตร์ที่ ต่อยอดมาเรื่อยๆ มันทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเหตุเป็นผลกัน เราไม่แน่อาจจะมีนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆเพิ่มขึ้นมาก็สร้างอะไรที่มันพลิกโลกขึ้นมาก็ได้ หลายคนเคยมาถามผมเนี่ยอาจารย์ป๋วยจะทำไงให้ เยาวชนอยากเรียนวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้น ไม่จำเป็นฮะ เป็นก็ได้ดีไม่ได้บอกว่าไม่ควรมาเป็นนะ เป็นก็ดี แต่ไม่ได้จำเป็นว่าทุกคนต้องมาเรียนสายวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ แต่ควรต้องมี มุมมอง ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ อย่างน้อยที่สุดคือการตั้งคำถาม เพราะเมื่อไรก็แต่เราเริ่มตั้งคำถามเป็นปุ๊บเนี่ย เราจะไม่โดนหลอกโดยข่าวปลอม อันดับแรกก็บอกก่อนเลยเล่มนี้ ผมซื้อมาเอง อันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษทำไมควรซื้อ อ่า บอกเลยว่าเล่มนี้ พันสี่ เวอร์ชันภาษาไทยเนี่ย ถูกกว่านี้ ด้วยราคาแบบนี้ กระดาษแบบนี้ ผมว่าคุ้มมากๆ หนังสืออย่างที่บอกไปว่าเนื้อหาไม่ต้องห่วง เนื้อหาตัวนี้นี่คือเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างละเอียดลึก เขารวบรวมไทม์ไลน์ ตามเวลาค่อยๆเปิดดูไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเริ่มค่อยๆ appreciate เนาะเราจะเห็นว่าเฮ้ยจากจุดหนึ่งไปจุดสองจากจุดสองไปจุดสามจุดสามจุดสี่ไปยังไง มันใช้เวลานิดนึงแต่เหมาะมากกับการที่เด็กๆ เยาวชน จะอ่านและใช้เป็น หนังสืออ้างอิงได้ เป็นอะไรที่ น่าจะมีประจำบ้าน ครับ หรืออย่างน้อยห้องสมุดต้องมีแน่นอน